สวัสดีจากงาน Bangkok International Motor Show ปี 66 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Honda และวันนี้ผมจะพามาดู Honda CRV Gen 6 กัน รายละเอียดทั้งหมดเราไปดูกันดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Honda CRV รุ่นที่ 6 นะครับ ถ้าให้พูดกันตรงๆ คือผมว่ากระแส SUV ที่บูมขึ้นมาได้เนี่ยครับ ต้องยกความดีความชอบให้กับ 25 ปีของการมีขึ้นของ Honda CRV นะครับ ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงรุ่นที่ 6 แล้วนะครับ ความเปลี่ยนแปลงหลักๆของรุ่นที่ 6 นะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยด้วยรังผึ้งตรงนี้นะครับ กับเส้นที่พาดระหว่างฝากระโปรงเนี่ยครับ ยาวมาถึงตรงเนี้ยแล้วไฟหน้าที่เป็นทรงตาเฉี่ยวอย่างเงี้ย มันทำให้รถเนี่ยดูวัยรุ่นมากขึ้น ลดโทนของความเป็นรถครอบครัวลงไป ก็คือเนี่ยจะเป็น CRV ที่ดูกลับไปเป็นวัยรุ่นมากที่สุดนับตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับผมเราก็จะเห็นโลโก้ Honda ตรงนี้ที่เป็นโลโก้ขนาดใหญ่มีกรอบพลาสติก นอกจากเซ็นเซอร์แล้วเนี่ยกรอบสีฟ้าที่ล้อมเนี่ยชัดเจนเลยครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ eHEV หรือเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงเรื่องเครื่องยนต์เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกัน สีรถที่เห็นสีแดงเนี่ยก็เป็นสีที่มีเฉพาะตัวท็อปนะครับ เพราะตัวท็อปเนี่ยมีแดงกับน้ำเงินให้ ต้องบอกว่าถ้าเอา CRV รุ่นที่แล้วมาวางเทียบนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรถคันนี้ดูแบนลงแล้วก็ยาวขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเส้นสายของ CRV Gen 6 เนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกับรุ่นที่แล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ พอเขาลดเส้นโค้งลงนะครับ แล้วก็ทำให้มันเรียบขึ้น ใส่มัดกล้ามตามเส้นข้างเหล่านี้ขึ้น รถมันดูกระชับมากขึ้นกว่ารุ่นที่แล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก ยังคงรักษาสัดส่วนของการเป็นรถ SUV ที่สเปซด้านท้ายมีมากประมาณหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันสักหน่อยดีกว่าครับ ครับมาที่ด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่าสัดส่วนท้ายของ CRV เนี่ยถ้าว่าตรงๆก็คือมันดูไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมาก แต่สิ่งที่ทำให้ CRV รุ่น 6 เนี่ยดูใหม่ขึ้นคือ ดูการเล่นของเนี่ยครับเส้น LED ตรงนี้ มันเล่นรายละเอียดในตรงเนี้ยครับให้ดูเป็นรถยุโรปชั้นดีมากขึ้น ซึ่งพอมันเป็นไฟที่ดีไซน์อ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมาก แต่พอใส่รายละเอียดเนี่ยรถมันดูดีมากขึ้นจริงๆ และที่สำคัญนะครับ เป็นรถ SUV ฝาท้ายเปิดอย่างนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ และสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยครับ ใช่ครับ เรามี kick sensor ให้นะครับผมซึ่งถือว่าทำงานได้ค่อนข้างแม่นนะครับ พร้อมกับด้านท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ซึ่งเบาะก็เป็นเบาะหลังพับแบบ 60 40 ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ในการจัดพื้นที่ที่เป็นเสน่ห์มากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผม ปิดกลับก่อน โอเค นี่ ใช้งานได้ง่ายจริงๆเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องโดยสารของ CRV รุ่นที่ 6 เนี่ยครับซึ่ง ถ้าขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแดชบอร์ดทั้งชุดเนี่ยมันเป็นแดชบอร์ดที่หน้าตาคุ้นมากใช่ครับมันคือลักษณะของการออกแบบแบบเดียวกับ Civic Gen ล่าสุดนั่นเองนะครับที่เป็นลักษณะของแดชบอร์ดหน้าจอนะครับแล้วก็เป็นจอกลางที่เป็นทรงแบบทรงตั้งแบบนี้ปุ่มหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆกันรวมถึงจุดที่เด่นที่สุดที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยเหมือนของ Civic ก็คือเจ้าแผงตรงกลางเนี่ยที่เป็นทรงรังผึ้งพร้อมกับช่องแอร์ตรงคันโยกอย่างนี้นะครับผมก็ชอบไม่ชอบอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็สวยนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าเอ้ยทำไม ลดราคาระดับนี้ทั้งทีขอที่แตกต่างอะไรได้ไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมว่าเป็นของที่ดูตามสมัยแล้วก็บอกความเป็น Honda ได้ครบอยู่รวมถึง แอร์ดิจิตอลตรงนี้นะครับที่ ลักษณะการจัดวางใช้งานก็ ง่ายอยู่แต่ สวิตช์นิดนึงนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็แต่สิ่งที่ทำให้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยคือ CRV คือตรงนี้ครับแผงกลางของเขานะครับยังเป็นแผงกลางทรงเอียงขึ้นนิดนึงพร้อมหัวเกียร์ที่จับได้ง่ายแล้วก็ดึงนะครับผมให้ auto brake hold มานะครับแล้วก็มี Drive Mode ตรงนี้รวมถึงปุ่มที่เอาไว้สำหรับกดเพื่อให้ช่วยระบบลงเนินเนี่ยให้มันลงเนินได้ smooth มากขึ้นครับพวงมาลัยเนี่ยครับก็ยังเป็นพวงมาลัยทรงเดียวกับ Civic ตัวปัจจุบันซึ่ง มันไม่ได้ไม่สวยนะครับเป็นพวงมาลัยที่ขนาดกำลังดีและจับได้ดีอยู่แล้วรวมถึงปุ่ม multifunction ต่างๆจัดวางคือถ้าเกิดใช้ Honda มาอยู่แล้วอะผมว่านี่เป็นพวงมาลัยที่ไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เนี่ยปุ่ม Start Stop ครบรวมถึงแผงประตูต่างๆรวมถึงเบาะเนี่ยมันยังรักษาเอกลักษณ์ของ Honda CR-V ในแง่การใช้งานที่เป็นมิตรได้จริงๆครับ แต่ผมว่าคนที่ซื้อ CRV เนี่ยเขาน่าจะชอบความอเนกประสงค์มากฉะนั้นเราไปดูเบาะหลังกันดีกว่าว่ายังรักษาโจทย์ข้อนี้ของ CRV ได้ดีไหมครับ ครับย้ายมาที่เบาะหลังกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าเบาะหลังของ CRV Gen นี้นะครับน่าจะถูกใจมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆเพราะผมรู้สึกว่าตัวเบาะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอย่างรองน่องหรือว่ารองหลังเนี่ยครับผมว่ามันนั่งได้เต็มขึ้นแต่ไม่จมแบบรุ่นก่อนๆมันดูเป็นเบาะหลังที่เหมาะสมกับการใช้งานของครอบครัวคนไทยแล้วก็น่าจะยังคงเสน่ห์จุดนี้ไว้ได้แต่เพิ่มเติมคือมันเต็มขึ้นแล้วก็มันดู เขาเรียกว่าอะไรดีอะ มันดูแน่นอะมันดูแน่นมากขึ้นครับ และด้วยความเป็นรุ่น RS นะครับ หนังที่เดินด้ายสีแดงตรงเนี้ยก็ช่วยลดภาพลักษณ์ของตัวรถนะครับ ให้ เป็นครอบครัวที่ดูวัยรุ่นมากขึ้นตำแหน่งเนี่ยที่วางแขนหรือว่าที่วางประตูครับ รวมถึงที่ผมนั่งขับเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมไม่ได้ปรับนะครับ มันสามารถนั่งได้แบบ เต็มที่มากครับเนี่ยยกขานิดนึงเฮ้ยคือ ใช่เลยอ่ะมันยังคงจุดขายที่เป็น CRV ที่ดีได้ งั้นเราต้องมาลองสิ่งนี้กันครับ มันยังพับเบาะง่ายเหมือนเดิมไหมมาจัด เนี่ยครับแล้วเนี่ยครับกดชึกเดียว เนี่ยคือเป็นสิ่งที่รถยนต์ SUV ของแบรนด์ต่างๆควรมาดูงานจริงๆเพราะผมว่า Honda คือคนที่ทำ เบาะพับหรือเบาะการจัดสเปซห้องโดยสารน่ะได้ดีอาจจะติดนิดหน่อยที่ถ้ามันพับแล้วมันเรียบไปกับด้านหลังแบบเป็น layer เดียวกันได้เนี่ยน่าจะลงตัวขึ้นแต่นี่เรียกว่า เป็นจุดแข็งของ Honda ครับรวมถึงตอนยกกลับนะครับ โอ้ก็ไม่ได้ใช้น้ำหนักอะไรมากนะก็จัดเบาะกลับง่ายอยู่เหมือนกันครับผม แต่เราดูตัวท็อปแล้วทั้งทีเนี่ยเราควรไปดูตัว 1.5 กันหน่อยเพราะว่านอกจากจะเป็นตัวท็อปที่มี 5 ที่นั่งแล้วเนี่ยตัว 1.5 เทอร์โบเขามีตัวเลือก 7 ที่นั่งให้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถว 3 ของเขากันหน่อยดีกว่าครับครับหลังจากเมื่อสักครู่ได้ไปดูตัว 2.0 ไฮบริดตัวท็อปนะครับ RS เนี่ยเราจะลืมคันนี้ไม่ได้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็น CRV สเปคเครื่อง 1.5 เทอร์โบเบนซินล้วนนะครับซึ่งเป็นสเปคเบาะแถว 3 7 ที่นั่งนะครับผมจะให้ดูว่าความ Honda เนี่ยมันใช้งานเบาะแถว 3 แถว 2 ในการพับต่างๆเนี่ยง่ายยังไงนะครับมาดูกัน มันเป็นเสน่ห์ของ CRV จริงๆแล้ว ลองดูนะครับกลไกการพับของเขานะครับถ้าคนไม่รู้เนี่ยมาถึงปุ๊บเอ้ย อ้าวแล้วแท่งพับอยู่ไหนอยู่นี่ครับสวิตช์ชิ้นใหญ่มากเนี่ยแค่ดึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฟึบแล้วก็จับตรงนี้แล้วก็ ก้าวขึ้นได้เลยครับ มันใช้ง่ายจริงครับแล้วพอคนที่ขึ้นไปนั่งแถว3แล้วใช่ไหมครับก็ดึงตรงนี้แล้วก็ เนี่ยครับแล้วก็ลากฟึบ เสร็จแล้วครับกลับไปนั่งได้ซึ่งผมขออนุญาตไม่นั่งเบาะแถว3โชว์นะครับเพราะขนาดของเบาะแถว3เนี่ยคือ เล็กระดับผมน่าจะเข้าไปนั่งแล้วท่านี้ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเบาะติดรถเหมือนเดิมนะครับและ ถึงจะเป็น 1.5 เทอร์โบ 7 ที่นั่งนะครับ ก็ยังได้สิ่งนี้มาเหมือนเดิมครับผม ก็ได้ kick sensor มาครับซึ่งวิธีการพับเบาะแถว3ก็ทำได้ง่ายมากก็คือแค่เนี่ยดึงชิ้นนี้ครับดึงแล้วก็ปล่อย เนี่ย ดึงแล้วก็ ปล่อยก็จะราบเรียบพร้อมกับสามารถนำของเก็บเข้าไปได้ในกรณีที่เราต้องการใช้พื้นที่นี้ในการเก็บของครับ พอดึงกลับก็แค่ เนี่ยครับ เนี่ยคือความ Honda คือผมรักเรื่องนี้ที่สุดเลยคือมันแบบมันเป็นการจัดสเปซห้องโดยสารและการจัดการใช้งานเบาะที่ง่ายที่สุดครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ หลังจากที่ได้ลองขึ้นนั่งนะครับ ทั้งตัว 2.0 ไฮบริดนะครับ แล้วก็ตัว 1.5 เทอร์โบเนี่ย ก็ต้องบอกว่า CRV สามารถรักษาเสน่ห์สำคัญของเขาได้เหมือนเดิมก็คือ รถที่ดูเป็นมิตร พื้นที่ใช้งานที่เต็มเปี่ยม และความง่ายในฟังก์ชันใช้งานต่างๆ ของห้องโดยสารนะครับ ก็สำหรับ CRV Gen 6 นะครับ มีให้เลือก 2 เครื่องยนต์หลักๆนะครับ ก็คือ 1.5 เทอร์โบเป็นเบนซินล้วนนะครับ แล้วก็ 2.0 ไฮบริดนะครับ ในชื่อทางการตลาดว่า eHEV เนี่ยครับผม ราคาเริ่มต้น 1,419,000 บาท และจบที่ตัวท็อป 1,729,000 บาท โดยที่รุ่น 1.5 เท่านั้นนะครับ ที่มีแบบเบาะแถว 3 7 ที่นั่งให้เลือกนะครับผม ขับเป็นยังไงถูกใจไหม หรือหน้าตารถดูเป็นยังไง ผมแนะนำให้มาดูที่บูธ Honda ที่งาน Bangkok International Motor Show ปี 66 นี้นะครับผม พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ